สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนเลยนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็กลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ตัดพัสดุกันนะคะ อันนี้เป็นพัสดุอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้คือมาจาก mini จุด homemade นะคะนี่คือเป็น ไอ จี ที่ดังมากๆเลยนะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาส่งอะไรมานะคะ ก็ส่งมาให้แบบลงทะเบียนนะคะ ค่าส่ง สิบแปด บาท แล้วก็เขียนด้านหลังว่าฝาก YouTube Channel Tip Nice ด้วยนะคะ นี่ ก็ฝากไปกด Subscribe กันด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ นี่นะคะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะคะ ว่าข้างในจะมีอะไร เปิดดูกันเลยค่ะตาดาดา อ่า มันคืออะไร โอเคนี่แล้วก็มีนี่นะคะ อุ้ยกาชาปองอ่ะ ใช่ปะ อ่าเดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตกันนะคะ จะได้รู้ว่ามันคืออะไรนะ นี่ฝาก YouTube Channel Tip Nice ด้วยนะคะ นี่นะคะ ฝากไปกด Subscribe กันเลยนะคะ Channel นี้ทำคลิปดีมากเลยนะ โอเค ก็ให้กระดาษโน้ตมาอีกแผ่นนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็อันนี้โอ้เป็นสติกเกอร์น่ารักมากอะดูดิ น่ารักมาก มีหลายลายเลย ลายนี้น่ารักอะ อันนี้ด้วย ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแกะกาชาปองกันว่ามันคืออะไรนะคะ โอเคนะ มีสกอตเทปแน่นหนามาก อ่าได้แล้วมาเปิดกัน อุ้ยมันคือ กูเดทามะเหรอ ใช่มันคือกูเดทามะนะคะ นี่เป็นไข่ขี้เกียจเนาะ เดี๋ยวมาดูเป็นอันนี้กันเถอะ อ๋อ มันเป็น นี่นะคะ มันเหมือนให้กดได้ด้วยอะ่ะ ดูดิ เขาเขียนว่า push นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวลองมาเล่นกันดีกว่าว่ามันให้ทำอะไร ดมดมให้กด อ้าว มันต้องใส่ถ่านก่อนปะหรือว่าดึงอันนี้ เฮ้ย เฮ้ย น่ารักอะฟังเสียงฟังเสียง เฮ้ย น่ารักมากอะมีเสียงด้วย นี่นะคะจะเป็นลำโพง โอ้ย น่ารัก ขอบคุณมากๆนะคะ ชอบมากๆเลย แล้วก็เป็นโบเชนห้อยแบบนี้ด้วยเอาไปห้อยกระเป๋านะ แบบเพื่อนมาก็ น่ารักอะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณน้องทิพย์มากๆนะคะ ที่ส่งของมาให้เรารีวิวให้ดูนะคะ โอเค คลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย